มีถุงปุ๋ยด้วยนะ
ชิมมึงก่อนนะมึงเป็นตะกินบ่ สุดยอดเลย สุดยอด
ทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับเมื่อนี้ ออกมาเบิ่งเพิ่นขุดสระอยู่หลังหมู่บ้านนะครับนี่เพิ่นขุดลอกสระนะครับ เมื่อก่อนเป็น วัชพืชนะครับเหลียวไปนี่บ่เห็นว่าเป็นรูปสระเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างคอกงัวทีมงานครับ พูนครับอยู่พูนครับ กำลังต้มปลาแล้วก็ จิก้อยหอยนะครับ สู้สู้กันกินนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆนะครับ ปลาพูดอะ พูดอะ ว่าตัวนี้ตัวนี้สิซื้อดอกนะตัวเนี้ยสองโลนะ
ไหน
มีละ
อุ้ยยังซื้อกันเนาะ
ดอกไม้ลงก่อนเอ้า
ไฟหน่อยพี่
แม่เกี่ยวซิมึงเนาะ
สุดยอด